ข้อดีข้อเสียของกาแฟ เครื่องดื่มยอดฮิตตลอดกาล สวัสดีค่ะ พยาบาลจุ๋ม ชาแนล ช่องทางการสื่อสารเกี่ยวกับเรื่องของการดูแลรักษาสุขภาพ และแบ่งปันเกี่ยวกับเรื่องของประสบการณ์การใช้ชีวิตนะคะ วันนี้เราจะมาพูดคุยกันถึงเรื่องของเครื่องดื่มชนิดหนึ่งที่ฮิตมากๆ นั่นก็คือกาแฟค่ะกาแฟเป็นส่วนหนึ่งในชีวิตประจำวันของใครหลายๆคน จัดเป็นเครื่องดื่มที่ได้รับความนิยมและดื่มกันอย่างแพร่หลายทั่วโลก ด้านโภชนาการ กาแฟดำที่ไม่ได้เติมส่วนผสมอย่างอื่น เช่นน้ำตาลหรือครีม จัดเป็นเครื่องดื่มที่มีพลังงานต่ำ กาแฟหนึ่งถ้วยหรือ สองร้อยสี่สิบ มิลลิลิตร หรือ แปด ออนซ์ มีพลังงานน้อยกว่า ห้า กิโลแคลอรี่ เป็นแหล่งของสารอาหารต่างๆ เช่น โพแทสเซียม ฟอสฟอรัส แมกนีเซียม และกรดโฟลิก อีกทั้งยังอุดมด้วยสารต้านอนุมูลอิสระอีกมากมาย การดื่มกาแฟคงหนีไม่พ้นคาเฟอีน ซึ่งทำหน้าที่กระตุ้นสมองและระบบประสาทส่วนกลาง ช่วยทำให้คุณรู้สึกกระปรี้กระเปร่า และป้องกันอาการเมื่อยล้า ปริมาณคาเฟอีน รวมถึงสารต่างๆในกาแฟจะมากหรือน้อยขึ้นกับสายพันธุ์และกระบวนการการผลิต หากเปรียบเทียบในปริมาณที่เท่ากัน กาแฟเอสเปรสโซ่มีคาเฟอีน หกสิบสี่ มิลลิกรัมต่อ สามสิบ มิลลิลิตร ส่วนกาแฟสำเร็จรูปมีคาเฟอีน ยี่สิบสี่ มิลลิกรัมต่อ สามสิบ มิลลิลิตร สำหรับข้อดีของกาแฟ ข้อที่หนึ่งเลยค่ะ ลดความเสี่ยงโรคหัวใจและหลอดเลือด สามารถลดการเสียชีวิตจากโรคหัวใจและหลอดเลือดได้สูงถึง ยี่สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ สอง มีฤทธิ์ต้านมะเร็ง กาแฟมีสารต้านอนุมูลอิสระมากมาย มีงานวิจัยแสดงให้เห็นว่าการดื่มกาแฟสามารถลดความเสี่ยงของมะเร็งบางชนิด เช่น หากดื่มกาแฟวันละ สอง แก้ว ช่วยลดความเสี่ยงมะเร็งตับได้ถึง สี่สิบสามเปอร์เซ็นต์ และลดความเสี่ยงมะเร็งเต้านมได้ถึง ห้าสิบสองเปอร์เซ็นต์ สาม ลดความเสี่ยงโรคเบาหวาน การดื่มกาแฟมีความสัมพันธ์กับการลดภาวะดื้อต่ออินซูลิน การดื่มกาแฟหนึ่งแก้วต่อวัน ช่วยลดความเสี่ยงการเป็นโรคเบาหวานได้ หกเปอร์เซ็นต์ และ สี่ ค่ะ ช่วยลดโรคอ้วน กาแฟช่วยลดระดับฮอร์โมนเกรลินที่เกี่ยวข้องกับความหิว ช่วยเพิ่มการเผาผลาญไขมันในร่างกาย โดยคาเฟอีนช่วยเพิ่มการเผาผลาญพลังงานของคนที่มีน้ำหนักตัวปกติได้ ยี่สิบเก้าเปอร์เซ็นต์ และในคนอ้วนได้ สิบเปอร์เซ็นต์ ข้อที่ห้าค่ะ ลดความเสี่ยงของโรคทางสมอง เช่น โรคอัลไซเมอร์ โรคปาร์กินสัน มีงานวิจัยพบว่าการดื่มกาแฟอย่างสม่ำเสมอ ช่วยลดความเสี่ยงและชะลอการเกิดโรคเกี่ยวกับสมองได้ ข้อที่หกค่ะ เพิ่มประสิทธิภาพการออกกำลังกาย หากได้รับคาเฟอีน สามถึงหก มิลลิกรัมต่อน้ำหนักตัว หนึ่ง กิโลกรัม ช่วยเพิ่มสมรรถนะและความทนทานในการออกกำลังกายรูปแบบต่างๆได้ พูดถึงข้อดีแล้วเรามาพูดถึงข้อเสียของกาแฟกันนะคะ สำหรับข้อเสียของกาแฟข้อที่หนึ่งค่ะ ร่างกายคนเราตอบสนองต่อกาแฟแตกต่างกัน ความสามารถในการกำจัดคาเฟอีนได้เร็วหรือช้านั้น มีความแตกต่างกัน ขึ้นกับรหัสพันธุกรรม ผู้ที่กำจัดคาเฟอีนได้ช้าอาจเกิดผลข้างเคียงจากการดื่มกาแฟเช่น วิตกกังวล นอนไม่หลับ กระสับกระส่าย คลื่นไส้ ปวดหัว มือสั่น หัวใจเต้นเร็วเป็นต้นค่ะ สอง กาแฟไม่เหมาะกับหญิงตั้งครรภ์ มีงานวิจัยแสดงให้เห็นว่าการดื่มกาแฟตั้งแต่ สอง แก้วขึ้นไป เพิ่มความเสี่ยงต่อการแท้งได้ถึง แปดเปอร์เซ็นต์ และหากดื่มเป็น สี่ถึงเจ็ด แก้วต่อวัน เพิ่มความเสี่ยงต่อทารกในครรภ์เสียชีวิตหรือภาวะตายคลอดมากถึง แปดสิบเปอร์เซ็นต์ สาม กาแฟเย็นมักมีพลังงานสูงมาก แม้ว่าภายในเมล็ดกาแฟจะมีสารต่างๆที่สามารถช่วยเรื่องโรคอ้วนและโรคเบาหวานได้ แต่หากดื่มกาแฟที่เต็มไปด้วยน้ำตาลและครีม จะยิ่งซ้ำเติมให้น้ำหนักตัวเพิ่มมากขึ้น จากรายงานของกรมอนามัยพบว่า กาแฟใส่นมขนาด ยี่สิบ ออนซ์ จะมีพลังงานมากกว่า สองร้อย กิโลแคลอรี่ และน้ำตาลมากถึง แปดถึงเก้า ช้อนชา จึงแนะนำให้ดื่มเป็นกาแฟดำไม่เติมน้ำตาลนะคะ และ สี่ ค่ะ ส่งผลต่อคุณภาพการนอนหลับ ตามที่รู้กันว่าการดื่มกาแฟช่วยลดอาการง่วงนอน กระตุ้นให้สมองตื่น แต่การดื่มมากเกินไป โดยเฉพาะอย่างยิ่งในผู้ที่ร่างกายกำจัดคาเฟอีนได้ช้า ส่งผลให้นอนหลับไม่สนิท หรืออาจนอนไม่หลับเลยก็เป็นได้ และข้อที่ห้าค่ะ เพิ่มอาการทางจิตเวช แม้คาเฟอีนจะมีประโยชน์ช่วยเพิ่มความตื่นตัวและสมาธิให้ผู้ดื่มมากขึ้น แต่ควรระมัดระวังในผู้ป่วยที่มีอาการตื่นตระหนกหรือโรคกลัวการเข้าสังคมอยู่เดิม แล้วกลิ่นกาแฟช่วยลดความเครียดได้จริงไหม นอกจากกาแฟจะมีประโยชน์และโทษ หากดื่มเกินพอดี ยังมีกลิ่นหอมและเพิ่มความสดชื่นตื่นตัวได้ แต่การศึกษาเรื่องกลิ่นกาแฟต่อสุขภาพยังไม่เพียงพอ พบเพียงการศึกษาในหนูว่ากลิ่นกาแฟช่วยลดความเครียด ทำให้รู้สึกผ่อนคลายได้ และการศึกษาในคนพบว่ากลิ่นกาแฟอาจช่วยเพิ่มความจำในการทำงาน และกระตุ้นความตื่นตัว แต่อาจไม่ได้ช่วยลดความเครียด หรือการตอบสนองต่อความเครียด แต่สำหรับผลด้านสุขภาพด้านอื่นอาจต้องศึกษาให้ชัดเจนมากยิ่งขึ้นค่ะ กาแฟก็เหมือนกับอาหารชนิดอื่นๆ ที่ให้คุณประโยชน์หากทานอย่างพอดี และให้โทษกับร่างกายได้หากรับประทานมากเกินไป ดังนั้นจึงควรดื่มอย่างเหมาะสม โดยเลือกรับประทานเป็นกาแฟดำไม่เกิน สอง แก้วต่อวัน เพื่อให้ได้รับประโยชน์และลดโอกาสการเกิดผลเสียต่อสุขภาพ แล้วเพื่อนๆล่ะคะ ดื่มกาแฟกันวันละกี่แก้ว ผสมนมผสมครีมกันหรือเปล่า ถ้าอยากให้ดื่มกาแฟแล้วได้ประโยชน์เต็มที่ควรดื่มเป็นกาแฟดำนะคะ ด้วยความปรารถนาดีจากพยาบาลจุ๋ม สุขภาพที่ดีคือความมั่งคั่งที่แท้จริง ใครเห็นคลิปนี้ดีมีประโยชน์ ช่วยแชร์แบ่งปันให้เพื่อนด้วยนะคะ ขอบคุณมากค่ะ